สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยาจังหวัดสมุทรปราการครับ ช่วงแรกของเราพบกับกลมและอิมครับ
สวัสดีครับ
เสียงสดชื่นมากครับภารกิจสุดมันวันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาดูให้ดีมีคำถามด้วยนะครับเชิญครับ
ภารกิจสุดมันจากมันแลนด์เกมมันหมดห่วง ทีมไหนส่งห่วงลงปลายทางครบ 5 ห่วงได้เร็วที่สุดจะคว้าแชมป์ไปครอง สถิติของทีมนำอยู่ที่1นาที19 วินาที วันนี้โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาพร้อมมันกันแล้ว จะทำสถิติขึ้นนำได้หรือไม่ นักกีฬา 20 คนพร้อมแล้วไปมันแลนด์กันเลย ในช่วงซ้อมครับ เหมือนว่าห่วงจะพันกัน ทำเวลาได้ไม่ดีเท่าไหร่
ร่วมใจกันโอเคไหมครับ
โอเค
อันสุดท้ายร่วมใจนะอย่างน้อยเราเคยได้1 นาทีเอามือครับมือ1 นาที สารศาสตร์ดังๆนะ
โอ้ย
พูดพร้อมๆกันนะครับสารศาสตร์สู้ one two go
จะทำเวลาได้เท่าไหร่ เริ่มครับ ต้องเร็วกว่า1นาที19 วินาที มี5ห่วงด้วยกัน ห่วงแรกครับ เหลืออีก4ห่วง เหลือ2ห่วงครับ ทำเวลาได้เท่าไหร่กันนี่ โอ้โหมีพลาดด้วย
Super Mission ท้ากับทาย สถิติตอนนี้คือ1นาที19วินาทีเหลืออีก2ห่วงทันไม่ทัน
ทันครับ
ทันจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยเหรอ
มีครับ
มีอ้าวแล้วทันไหม
ทันครับ
ก็ยังทันอยู่พลาดแต่ก็ยังทันอยู่
ครับ
มั่นใจว่าเขา
ทำได้ครับ
ทำได้ทำได้จริงหรือเปล่าครับไปชมภาพเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นในโรงเรียน
ห่วงที่ 4 ห่วงสุดท้ายทำเวลาได้1นาที17 วินาทีครับขึ้นนำ สัปดาห์หน้าจะรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ห้ามพลาดครับ
ถูกต้องเข้ารอบครับ ได้ขึ้นไปบนยานอวกาศปกป้องโลกครับ ภารกิจในช่วงซุปเปอร์สมาร์ทไปพบกับบอสและบอลครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอนกับโจทย์พัฒนาการ 360 รอบด้าน
อนุบาล3/2สวัสดีครับ
ต้นน้ำและเชอแตมต้องวาดรูปในกล่องปริศนาให้เพื่อนๆทายให้ถูก
พร้อมแล้วครับ
ต้นน้ำเริ่มก่อน เชอแตมมาวาดต่อ
ตอบอะไรคะ
กุญแจ
เหมือนกุญแจไงคะ
อันนี้มันเหมือนช้อน
เหมือนช้อนแล้วข้างๆครับ
เหมือนเห็ด
เหมือนเห็ด
ไม่ใช่เหมือนมันเหมือนแครอทดีกว่า
แครอทช้อนกับแครอทเหรอครับ
เอาไว้ช้อนเอาไว้ตักกินแครอท อันใหญ่เป็นเห็ดอันใหญ่ อันเล็กแครอท
อะไรกันครับ
ส้มครับ
ทำไมตอบซ่อมอะครับ
ถ้าเขาทำท่าแบบนี้
แล้วเชอแตมทำท่าอะไรอะ
เธอจะไม่ทำท่าเลยชี้อย่างเดียว
เพื่อนๆตอบว่าซ่อม และซ่อมถูกต้องครับ เก่งและมีพัฒนาการรอบด้านแบบนี้ก็รับนม UHT Enfagrow A+ ไปเลยครับ
ซุปเปอร์สมาร์ทท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมกล่องปริศนา บอสทำวัตถุปริศนามีเวลาวาดภาพ 5 วินาที บอลต้องทายนะครับ ถ้าทายถูกเข้ารอบครับ พร้อม เริ่มครับคลำวัตถุปริศนาครับ เจอยังครับ
เก่งแล้วครับ
เจอแล้วนะมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลาครับ ใกล้เคียงครับใกล้เคียง บอลเห็นแล้วนึกถึงอะไรครับ
ที่คาดผม
ที่คาดผมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
มั่นใจทายว่า
ที่คาดผมครับ
ที่คาดผมใช่ หรือไม่ คำตอบก็คือ ที่คาดผมครับใช่ครับถูกต้องครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ เก่งมากครับเก่งมากครับ ช่วงซุปเปอร์ฮีโร่ไปพบกับชมพู่และชมพู่ครับ สวัสดีครับน้องๆครับหากว่าอยากจะมีร่างกายแข็งแรงนะครับเราต้องไปดูเมนูจากพี่ฮีโร่ที่โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ครับ
วันนี้ครับช่วงซุปเปอร์ฮีโร่ครับน้องๆจะได้พับกบ พบกับ ถูกแล้วไงเดี๋ยวเราไปถามพี่ฮีโร่บรอกโคลีกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรไปถามพี่ฮีโร่บรอกโคลีเลยนู่น
เมนูของพี่ฮีโร่บรอกโคลีก็คือเต้าหู้เจียนทรงพลังครับ
อันดับแรกเราต้องมีนี่เลยเนื้อหมี <laughs> ก็มาถึงตาของวุ้นเส้น <laughs> ว้า ได้เวลามาผสมแล้วหมูสับวุ้นเส้นซีอิ๊วขาวพริกไทยคลุกเคล้าเข้าไปครับคลุกวงในคลุกเข้าไปและที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือฮีโร่ของเรา นี่ เต้าหู้บรอกโคลีนั่นเอง แล้วก็ได้เวลาเอาไปนึ่งแล้ว เรียบร้อยแล้วกับเต้าหู้เจียนทรงพลัง และที่สำคัญครับบรอกโคลีมีประโยชน์มากมายสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนฮีโร่อย่างพวกเราครับเย้
ซุปเปอร์ฮีโร่ท้ากับทาย บรอกโคลีซึ่งเป็นผักที่มีวิตามินซีสูงมากเนี่ยรู้ไหมว่าอะไรคือประโยชน์ของวิตามินซีเคยทานบรอกโคลีไหมลูกเคยกินไหม เคยกินไหมเคยกินไหมเคยกินนะครับหนึ่งประโยชน์ก็คือว่าช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นหรือว่าสองช่วยให้ผิวพรรณดีคิดว่าคืออะไรลูก
ให้แผลหายเร็ว
แผลหายเร็วนะครับชมพู่จ้ะ
น่าจะเป็นให้ผิวพรรณดี
คิดไม่ตรงกันให้กองเชียร์ช่วยดีไหมเพื่อนๆช่วยนะอ้าวปรึกษากองเชียร์ครับ กองเชียร์แนะนำเขาว่าอะไรครับ เชื่อเขาไหม ผิวพรรณดีใช่หรือไม่ใช่ ประโยชน์ของวิตามินซีคือ ช่วยให้แผลหายเร็วครับไม่ใช่จ้า ไม่เป็นไรครับเป็นกองเชียร์นะครับเป็นกองเชียร์ครับ ช่วงนี้คือช่วงของความเร็วครับช่วง super speed ไปพบกับกล้าและเพียวครับ ภารกิจความเร็ววันนี้นะครับเราจะไปท้าน้องๆที่โรงเรียนมารีวิทยาบางบัวทองครับ
วันนี้เปิดศึกดวลความแม่นยำระหว่างป .3/1 และป .3/4 ทีมไหนยิงชีมาล้มเป้าหมายได้มากกว่าเป็นผู้ชนะ นี่คือตัวแทนของ 3/1 ต้องพบกับ 3/4 รอบนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างนายและออกัส นายเริ่มก่อน ยิงชีมามาโอ้โหเฉียดไปนิดเดียว ออกัสครับ ล้มไปครับ2 ชิ้น คู่ต่อไปครับทีพบกับอุ้ม ทีป 3/1 โอ้โห ล้มไป9 ชิ้นครับ9 คะแนนป 3/4 หนักใจครับ อุ้มจะทำได้หรือไม่ โอ้โหพลาดครับ คู่สุดท้ายคู่ตัดสินครับทันและนิว ทันป 3/1 จะได้เท่าไหร่ โอ้โหพลาดครับ เป็นโอกาสของป 3/4 นิวต้องทำให้ได้มากกว่า7 คะแนนครับ และผมแม่นจริงๆครับได้เพิ่มอีก8 คะแนนรวมเป็น10 คะแนนป 3/4 ชนะครับ ทั้งเร็วและแม่นยำแบบนี้ก็รับของรางวัลจากเลโก้ชิมาไปเลยครับ
Super Speed ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกม Speed Bowling ครับ ทั้งกล้าและเพียวมีโอกาสคนละหนึ่งครั้งในการล้มพินโบลิ่งให้หมด เตรียมตัว เพียวใจเย็นนะครับเตรียมตัวแล้วก็ไปครับ โอ้โห ไปแรงมากครับแต่ว่าทิศทางไม่ได้ครับโอกาสเป็นของกล้าครับ ไปครับ โอ้โห ไม่ตรงครับแล้วก็ไม่เข้ารอบจ้ะปรบมือให้เพื่อนของเราด้วยครับ ช่วงสุดท้ายของเราไปพบกับเก่งและบิ๊กซีครับ สวัสดีครับภารกิจในช่วงซุปเปอร์อาร์ตซุปเปอร์อาร์ตท้ากับทาย ตอนนี้พวกเราต้องทายว่าพี่ปีเตอร์จะใช้ขวดพลาสติก ไม้บรรทัดและไม้ไอศกรีมนี้มาประดิษฐ์เป็นอะไรนะครับระหว่าง 1. ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงหรือว่า 2. หุ่นเหล็กเจ้าสังเวียนบิ๊กซีว่าอะไร
ปืนฉีดน้ำแรงดัน
ปืนฉีดน้ำแล้วเก่งอะ
ปืนฉีดน้ำค่ะ
ทำไมถึงไม่เป็นหุ่นเหล็กอะครับ
ดูมันก็ไม่เหมือนเหล็กนะครับ
อ๋อคือดูไม่เหมือนมันอาจจะเป็นระบายสีเพิ่มไงมั่นใจทายว่า
หุ่นเหล็กครับ
ฮะเปลี่ยนใจเลยเหรอ ทำไมถึงเป็นหุ่นเหล็ก
เพราะว่าเราตั้งอย่างนี้แล้วมันเอาแขนมานี่ครับ หักศอกครับ
พี่ซุปทักนิดเดียวเปลี่ยนใจเลยแล้วถ้าเกิดไม่ใช่นี่จะโกรธกันเปล่า
ไม่โกรธครับ
ไม่โกรธตอบแบบมั่นใจอีกทีนะทายว่า
หุ่นเหล็กครับ
หุ่นเหล็กเอาละสิครับเปลี่ยนใจกระทันหันพี่ปีเตอร์ครับตกลงใช่หุ่นเหล็กหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ปีเตอร์อีกแล้วในช่วง Super Art นะครับ วันนี้เราจะประดิษฐ์อะไรกัน ลุยกันเลยครับ ขวดพลาสติก ไม้บรรทัดอลูมิเนียม ไม้ไอติม เอาไม้บรรทัดอลูมิเนียมเนี่ยมางอตรงกลาง น้องๆจะต้องติดไม้บรรทัดอลูมิเนียมเนี่ยเข้าไปที่ด้านในของฝาแบบนี้นะครับ โดยที่หันด้านตัว L เนี่ยออกไปข้างนอก หลังจากนั้นเพิ่มคลิปหนีบกระดาษ ตะขอ หมุด และสุดท้ายหนังยางครับ เอาหมุดเนี่ยครับปักไว้ที่ทั้งสองด้านของขวดพลาสติก แล้วก็ติดคลิปหนีบกระดาษเข้าไปตรงกลางของตัว L พอหงายเข้ามาเนี่ยครับ ตะขอจะอยู่ตรงนี้ครับ และสุดท้ายนะครับคล้องหนังยางเข้าที่หมุดตัวนี้ แล้วก็ไปร้อยผ่านตะขอเพื่อที่ไปคล้องที่หมุดตัวนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันก็จะขยับได้แบบนี้ทำอันนี้ขึ้นมา 2 ชิ้น เหมือนกันเลยน้องต้องเอาขวดพลาสติกมาอีกขวดนึงแล้วก็เอาตะเกียบร้อยเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะครับ น้องๆจะต้อง เอาอันนี้ ปึ๊บสอดเข้าไปในนี้ทั้งสองด้านมันก็จะขยับเขยื้อนได้ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ น้องๆจะต้องนำไม้ไอติมเนี่ยนะครับสองไม้มาประกบกันต้องมีคลิปหนีบกระดาษใส่อยู่ข้างในด้วย เมื่อเราได้ไม้ไอติมแบบนี้ 2 ชุดแล้วนะครับ เราก็จะนำมาติดกับ เจ้าตัวนี้น้องๆจะต้องเริ่มจากปักหมุดเข้าไปที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็มาปักหมุดเข้าที่ตัวนี้นะครับ ก็เอาไม้ไอติมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยมาคล้องกับหมุดทั้งสองด้าน ตกแต่งให้สวยงามตรึ๊ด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 อย่างนี้ นี่คือหุ่นเหล็กเจ้าสังเวียน เช่นเคยนะครับสำหรับน้องๆที่เกิดในเดือนนี้แล้วก็เป็นสมาชิก Facebook ของซูเปอร์จิ๋วนะครับพี่ปีเตอร์ก็จะมอบให้เป็นของขวัญไปเลยนะครับรับไปเลย พบกันสัปดาห์หน้ากับสิ่งประดิษฐ์ใหม่จากพี่ปีเตอร์นะครับ สวัสดีครับ
ถูกต้องเข้ารอบ เก่งมากครับ วันนี้ฉัตรทิพย์เทพพิทยาก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย3ทีมไปปกป้องโลก ถ้าวันนี้พวกเราสามารถปกป้องโลกได้นะครับพี่ตุ๊กมีหนังสือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับ เอาพวกเราเตรียมตัว ปกป้องโลกครับ อุกกาบาตเดินทางแล้วนะครับเดินครับ ว้ายมีซุปว้ายอย่าช้าอย่าช้าอุกกาบาตว้าย โอ้ยมาแรงมากโอ้ย ใกล้โลกแล้วครับอุกกาบาต โอ้ มา ยิงแรงมากครับแต่ว่ายิงช้าแล้วก็ไม่แม่นครับส่งผลโดยตรงต่อประชาชนบนโลกมนุษย์ สมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่าครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกอย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมชมพูดคุยกันด้วยที่แฟนเพจของพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วนะครับฝากแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนมีเกมให้ร่วมสนุกกิจกรรมมากมายรอน้องๆอยู่เช่นกันครับ วันเสาร์ทำไม่ได้วันอาทิตย์ ลุ้นกันต่อกับซูเปอร์จิ๋ววันอาทิตย์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ เย้